อะไร
มาดีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่ต้องแต่งหรอก
เป็นขนบธรรมเนียม เจ้าบ่าวจะต้องออกไปต้อนรับแขกเหรื่อที่มา
ก็ให้เขาออกไปต้อนรับก็พอแล้วแต่งเลยป่ะ
ไม่ได้
นี่ต้องออกไปอีกเหรอ
มันต้องตามประเพณีนะไหน เจ้าบ่าวต้องออกไปต้อนรับแขก
อ่า ก็ได้จ้ะ <laughs> ไปก็ได้
รีบๆหน่อยนะไหนแฮ
จ้ะ
จะแต่งไหมเนี่ยงานน่ะฟ้ามืดแล้ว
มันก็ไปทันเข้าหอแล้ว
ฝนจะตกฝนจะตก
ชินจรก็เป่าประกาศไปทั่วเลยแล้วถ้าเกิดว่าบรรดาเมียฉันรู้ขึ้นมาเนี่ย ฉันจะรอดไหมเนี่ย
เดี๋ยว เข้ามาลุก
ไม่อยากจะลุกเลย
ทำไม
ฟ้าขึ้น
ต้องรู้อยู่แล้วล่ะ
มันมีเมียใหม่ฉันเจอนะฉันเจอนะผัว11แผลตัวตั้ง
ไม่น่าจะรอดไปได้ อ้าวอ้าวไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะรักเธอแน่แน่รักเธอแท้แท้รักเธอจริงๆเดี๋ยวพี่แต่งงานเสร็จปุ๊บพี่กลับกับเธอเลยนะจ๊ะไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะ
ไม่เชื่อ โกหก
ไม่เอาไม่พูดนะ รอพี่ก่อนนะจ๊ะ
เฮ้ย ผัวมึงบอก
ผัวสิ
มองไม่ทันมองหน้าไม่ชัด
แม่
เห็นไหม มาแล้วหนึ่งเจ้า
เจอนะ
ต้องรู้
ผมว่า
มาครบแน่ๆเลย
เจ้าชู้จริงๆเลย
อ้าวอ้าวไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะรักเธอแน่แน่รักเธอแท้แท้รักเธอจริงๆเดี๋ยวพี่แต่งงานเสร็จปุ๊บพี่กลับกับเธอเลยนะจ๊ะ
ไปละ
ไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะ นะรอพี่อยู่ตรงนี้นะ
ปากดี
รอพี่อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
ปากดีจังเลย
เดี๋ยวกลับด้วยนะ
ไม่ต้องกลับ
พูดเหมือนมึงเลยเนี่ย พูดเหมือนมึงเลย
จ้ะ มองเห็นแล้ว
นี่ยอดอะไรอ่ะเอ้า ไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะรักเธอแน่แน่รักเธอแท้แท้รักเธอจริงๆเดี๋ยวพี่แต่งงานเสร็จปุ๊บ
อยู่นี่ แล้ว
พี่กลับกับเธอเลยนะจ๊ะ ไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะ
พูดจริงๆนะจ๊ะ
แหมใส่มาซะฟูเลย
จะได้ขย่งได้
รอพี่ตรงนี้นะ
จ้ะ
ครบแล้ว
อ้าวไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะรักเธอแน่แน่รักเธอแท้แท้รักเธอจริงๆเดี๋ยวพี่แต่งงานเสร็จปุ๊บพี่กลับกับเธอปั๊บนะจ๊ะไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะ
ใครอ่ะ
จำฉันไม่ได้เหรอ
ใช่ นี่คนที่เท่าไหร่เนี่ย
ฉันคนที่ห้าจ้ะ
ไปเอาจากที่ไหนมามุงหน้าเนี่ย
ไม่ใช่จ้ะ
เดี๋ยวแกไปได้กับผัวฉันตอนไหนเนี่ย
เออตอนไหนเนี่ยเรามีแค่นี้3
เธอ
คน
ฉันได้กับเธอตอนที่เธอเป็นม้านะจ๊ะ
ได้กับม้าเลยเหรอ
ฉันได้กับม้า
ทำไมนานจังเลยไม่ต้อนรับ
โอ้โห ครบแล้วจ้ะ
ไปนานจังเลยนะแฮ
ก็แขกมาตั้งเยอะ
ไม่รู้จักเว ลา
พี่ว่ารีบแต่งเถอะ
ก็ใช่ที่ต้องรีบแต่งสิเดี๋ยวก็ไม่ทันโลสำเภาแล้วนะแฮ
มีสำเภาด้วยเหรอ
นี่
น้องของเรา
ไปนางสนมได้เลิกงานแล้วไปนำหอยมา
หอยอะไรอะหนาแฮ
นี่หอยมึงละมั้ง หอยสังหอยสัง
ไม่ บอกตั้งแต่แรกหนาแฮ
ทำหน้าบิดหน้าเบี้ยว
ออกโรงแล้วเว้ย
สาวเทคนิคเหรอ
สาวเทคนิคแล้วนะเฮ
เต้ย
นี่เขาเป็นอะไรนะ สะดีดดิ้งกระดิ้งสะบัด
มองทำไม ยิ้มด้วยนะเฮ แต่งงานแล้วนะเฮ
โอ้ย
แล้วทำไมต้องเอามาวางไว้ตรงนี้
เร็วๆหน่อย จับเวลาแล้วนะเฮ
นี่เหรอเจ้าสาว สวยเหลือเกิน ทำไม สูงละหงแบบนี้แล้วไม่ชอบหรือไงฮะ ขอให้ผัวเป็นน้ำมัน เมียเป็นไฟ เจอกันทีไรก็ลุกพึบลุกพึบเลย
ใจเย็นๆก่อนสิพี่แก
อวยพรอะไรนั่นน่ะเฮ
แล้วมาครึ่งเดียวจะไปสู้อะไรเขาได้
เอาสุ่มไก่มาทำไมนั่นน่ะเฮ
เอ้า นั่งทำไม นี่อย่าฟันมาเจาะนะ <laughs> ขอล็อก ลุงลังจริงเลย
ยิ้มยิ้มหน่อยนะแฮแขกมากันเยอะนะแฮ
โอ้โห นี่น่ะเหรอเจ้าสาว นี่ถามจริงๆเถอะนะจะแต่งงานให้ดีหาเจ้าสาวหน้าตาดีๆกว่านี้ไม่ได้เหรอฮะ ดูสิ
โดนบังคับ
หน้าไหลไก่เขีย
โอ้ย ใครจะไม่น่าดีมาเกินแล้วนะแฮ
แน่นอนอยู่แล้ว
โอ้ยบาป อะไรกันเนี่ย ไม่มีมารยาทซะเลยนะแฮ
หอยลวก
โอ้ยหอยทองช้ำ หอยช้ำหมดแล้วเราต้องมาคับประคองหอยย้อยนะ
หยิบสิแกหยิบสิ
ไม่เคยจับหอย
เร็วๆก้มไปลง
ทำไมมึงไม่หยิบเอง มึงหยิบเองต้องสู้ๆนะน้องแห่โอ้โห แม่งลงทั้งตัวเลยวะ นึกว่าโมโหแล้วฮือฮือฮือ
แน่น
แน่นแน่นท้อง
ขำอะไร
ตูดนั่งกำลังเข้ามา
ไม่รู้กินผัวเข้าไปมั้งนะ
เอ้ย
ขำอะไร
ปากกระแบะ
พวกเดียวกัน มาค้อนกูทำไม
ยิ้มยิ้มนะแฮมีความสุขจังเลยนะแฮ
มันไส้มันไส้จริงๆเลย แหมเมียเยอะจริงๆเลยนะ
ทำไงล่ะดวงมันพุ่ง
ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรขอให้ไม้เท้ากับกระบองฟาดกันชกเช็คชกเช็คชกเช็ค
โอ๊ยโอ๊ยพอเลยกันนะพอเลยนะหยุดหยุดพอเลยหยุด นี่
ไม่แล้ว
อะไรกันเนี่ย
จะหนี
จะไปไหนไหน
เปล่าจ้ะ
ฮะ
เมื่อยเฉยๆเมื่อยเมื่อย
เมื่ออะไรจะลงมาข้างล่างไงนะแฮ นี่อะไรกันเนี่ยไม่เข้าใจเลยนะแฮฮะ นี่แล้วผู้หญิงสามคนนี้มันเป็นใครกันอ่ะ ทำไมทำกิริยามารยาทไม่งามเลยนะแฮ
ผู้หญิงสามคนนี้น่ะเหรอกิขจร
มันเป็นใคร
ก็ ถามเองนะ
บอกไปเลยว่าเป็นใครพูดไปเลย
เดี๋ยวมารยาท
เมียทั้งหมดเลยจ้ะ
เมียเหรอ
ใช่
โอ้โหไม่ธรรมดา
นี่ ฉันจะขอแนะนำตัวให้รู้จักนะ ฉันเพชรราเมียคนแรก
เมียคนแรก
ใช่ ฉันมีชื่อว่าเพียงใจเมียคนที่สองฉันมีลูกด้วย
โอ้ยมีลูกติด
ดูหุ่นสิเห็นไหมมีลูก
มีลูกแล้ว
มีลูกแล้ว
มีลูกแล้วออกหมดเลย
ส่วนฉันขวัญเดือนเมียคนที่สามแย่
มีเมียเด็กด้วย
เด็กสุด
คนที่สาม ไม่ยอมเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจขจร ก็ต้องเป็นเมียคนที่สี่ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะนาย
นี่ พูดแบบนี้นะ
ของใหม่ป้ายแดงนะนาย
หน้าไม่อายหน้าพูดได้ยังไงเนี่ย
ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ได้เลยนะแฮ
น้องผมมีลูกแล้วด้วย
นี่เราแล้วไง
พี่พันขวัญชัย ต้องเห็นใจ เมียบ้าง
ใจเย็นก่อน
ว่าเห็นฤทธิ์มันหรือยัง จำพวกอีนางแสนเปรี้ยว
นี่ว่าใคร
จำพวกอึ่งอ่างคังคก จำพวกจิ้งจกตุ๊กแก
ใจเย็นก่อน
มาน้องรา วิ่งแล
หยุดนะ
ดูแล้ว
พอแล้ว
มันน่าหวาดเสียว
ไปแล้ว
ดูหรือ
ทำไม
อีพวกหมาวัด มาลุมกัด กันเกลียว
อย่างนี้เลย
ไอ้น้องสู้
ใจเย็นก่อน
ใส่แหกหนีไปเลย
ไหนต้องเลี้ยงลูกล้างหัวอีกนะอย่ามีเรื่องอะไรเขาด้วย
อะไร คนลุงก็จองคนนี้ก็จองมาเป็นเจ้าของกันไปหมด
ปล่อยแม่
ตัวแค่หลักกิโลอย่ามายุ่ง
แม่ โอ้โห จะเข้าไง มาพูดเฉลยตัดบท
ไปเลย
ให้เรา นั้นอดข้องเกี่ยว จะขอ ทำศึกชิงชู้ ให้คนเขารู้ เลยเชียว
อีกคนเดียว
โอ๊ย ทำไมเนี่ย
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉย
เฉยได้ยังไงน่ะแม่
โปรดฟังเหตุผล เมี ยคนสุดท้าย
โอ้
ใช้เสียงใช้เสียง นะขวัญชัย
ใจเย็นก่อนขวัญเรือน
เจ้า พี่โอ้ยคนไหนดีคนไหนไม่ดี ขอรักเจ้าพี่อย่าเกี่ยว
อยู่เฉย
จะเกณฑ์ทหาร
อยู่เฉยๆก่อน
สักหนึ่งกองพล
ไม่เอา
มาช่วย
ใจเย็นๆค่อยๆคุยกันนะ
กันบอล ช้างเปรียว ว่าไงนะ
อะไรกันเนี่ยนะ
โอ้ยน่ารำคาญ ผมกูเนี่ย
ดูพี่ท่านควายชายดูดู ใครๆก็แย่ง
ใครก็ไปบังคับให้มึงติดอย่างนั้นนะ
ยกน้องจะคิดหาแลก และตัดแบ่งคนละเสี้ยว อีทศที่หนึ่งท่อนหัว ยกให้เป็นผัวพระชา อีทศ ขากับเพื่อน
เอาไปไหน
เอาไปเลยแม่ขวัญเรือนเอาไปเชียร์
เอามาทำอะไรนะ
เอาไปต่อผ่านไปแล้วสองทอน
พี่โกง
ยังเหลืออีทอนข้างแขน
เก็บกันโนกันนี้
ให้แม่เพียงใจเอาไปเป็นแฟนเก็บไว้อย่างแน่นอย่างเหนียวตั้งแต่สะเอว จนถึง โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวพุ่งเหลาชาย
นี่ อะไร
พุ่งเหลากูจะพุ่งเหลา
จะมาปงมาพุ่งได้ยังไงต้องเดท ตั้งแต่สะเอว จนถึง หู
โอ้
เนี่ยพูดให้ดีๆขา
หายใจหมดเลย
จุดนี้กลิ่นเอา คนเดียว พูดได้ยังไง
ใจเย็นก่อน
ไม่ยอม แย่งไหม ไม่ยอมขนาดนี้
คนโน้นก็ดึงคนนี้ก็ดึง ตัวพี่น้องนิดหนึ่ง
นิดนึงด้วย นิดนึง
คนโน้นก็ดึง คนนี้ก็เหนียว พี่อยากจะจูบห้องเอว ให้มันเป็นแนว ยาวๆให้เมียสา
พี่โกง
วไม่แยกกันอยู่จะได้ไม่ขู่ คับ
ไม่ยอม
เคี้ยวกลิ่นขจรแม่อยู่
ไม่ยอมด้วย
ห้องซ้ายขวัญเรือนแม่ยาวห้องขวา ห้องที่สองรองลงมา แม่เพชรนาง อยู่เดียว ถ้าถึง วันเสาร์อาทิตย์
จะได้กับเขาไหมเนี่ย
พี่ จะไม่คิดไปไหน
อยู่ด้วยกันใช่ไหม
จะอยู่กับน้องเพียงใจ พี่จะไม่คิดไปเที่ยว
จริงๆนะไม่หนีเที่ยวนะ
คนนู้นก็เมียคนนี้ก็เมียคนนั้นก็เมียคนนี้ก็เมีย เมียมาเป็นฝูงเลยเมีย
นี่คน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 
มาเยอะไง
เป็นไร
หลายคน
เมียเยอะจัด
เยอะจัดทนไม่ไหว
ไม่ไหว
ทำไมล่ะเราทำไมเรามีปัญหาอะไรนะแฮะ
เดี๋ยว ช่วยได้
ฮะ อยากมีส่วนร่วม
จะบอกเป็นเมียม้าไง
ช่วย ไม่ใช่ไง
ไหวไหวไหว
ไหวแน่นะ
ไหวไหวไหว
คนนู้นก็เมียคนนี้ก็เมียคนนั้นก็เมียคนนี้ก็เมีย
ไหวนะ เมีย
พี่จะเฉลี่ยกันไปนอน ถ้าคืนไหน เวรใครก่อนต้องดู กันตอนไฟเขียว สำหรับแม่กิ่งขจร พี่คงจะนอนด้วยไม่ได้ หนุ่มๆแถวนี้สนใจ ศรรามจะหายมาเอี่ยว